หลายหลายคนที่ไปปลูกผมมาหรือเคยปลูกผมมาแล้ว มักจะเจอปัญหาในเรื่องของทิศทางผมที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ เพราะว่าความสำคัญมันอยู่ตอนเวลาที่เราปักผมลงไป ขั้นตอนการปลูกผมอะค่ะ ในขั้นตอนที่เราวางรากผมเข้าไปในบริเวณที่เรามีปัญหา เช่นด้านหน้าหรือว่าตรงกลางศีรษะค่ะ มันก็จะมีเรื่องของทิศทาง องศา มุมต่างๆ ที่มันมีความสำคัญกับการงอกของเส้นผมใหม่ ในขณะที่เราวางรากผมอะค่ะ ไม่ว่าเราจะวางแบบไหนผมก็จะขึ้นมาแบบนั้น ดังนั้นหลายหลายคนที่ไปปลูกผมมาหรือเคยปลูกผมมาแล้ว มักจะเจอปัญหาในเรื่องของทิศทางผมที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ เพราะว่าความสำคัญมันอยู่ตอนเวลาที่เราปักผมลงไป ซึ่งในแต่ละคนทิศทางผมจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสามารถทำได้ผมที่งอกออกมาจะดูเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็คนไข้จะรู้สึกว่าผมงอกใหม่ของเขาดูเป็นธรรมชาติของผมเดิมเขา แล้วไม่รู้สึกแปลกแยกออกไปค่ะ เวลาเราเจอเคสที่ไปปลูกผมมาแล้ว แล้วทิศทางมันค่อนข้างไม่ไม่ไปตามทิศทางเดิมของเส้นผมเดิมอะค่ะ ก็จะแก้ค่อนข้างยาก เราทำได้แค่ปลูกเสริมเข้าไปใหม่ในให้มันใกล้เคียงกับผมเดิมเขามากที่สุด อาจจะนำเอาออกไปหรือการถอนออกไป ซึ่งมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นในการนำผมที่ปลูกให้ออก ซึ่งไม่ไม่ควรจะทำอยู่แล้ว การพิจารณาการเลือกปลูกผมอะค่ะ มันก็หลายปัจจัยเนาะ แล้วแต่บุคคลว่าเราจะคำนึงถึงอะไรเป็นหลัก อย่างเช่นบางคนนึกถึงเรื่องของราคา หรือบางคนนึกถึงเรื่องของคุณภาพ ก็มี แต่ว่าอย่าลืมว่าการปลูกผมอะค่ะ มันจะอยู่กับเราตลอดไป ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะปลูกบ่อยๆได้ ต้นทุนผมก็ลดลง ด้านหลังผมก็ลดลง การปลูกใหม่ก็ต้องปลูกซ้ำในจุดที่เป็นแผลเป็นเดิมที่เคยปลูกผม ดังนั้นก็นอกจากราคาแล้วคงต้องดูผลงานในที่ที่เราชื่นชอบหรือเราถูกใจ แล้วก็เรามั่นใจที่จะรักษาหรือรับบริการที่นั่นร่วมด้วย เพราะการแก้ไขมันทำได้ค่อนข้างยาก แล้วก็อาจจะต้องอยู่กับผมที่ผิดทิศทางนั้นตลอดไปค่ะ